อืม
วันนี้มาสุราษฎร์ ตอนนี้อยู่ที่สุราษฎร์อยู่ร้าน
ป้ายา
ป้ายาหอยสด เราสั่งไปนี่อยากลองนี่มากเลย ปูดำ ดองหูมัน แล้วก็ หอยแครงตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแม่
ไม่อย่าพึ่ง
หอยแมงภู่เอ้ย
ก็
หอยอะไรวะเนี่ย
ไม่ ประหยัด
หอยนางรม นี่ที่สั่งสองตัวเพราะกินกันแค่สองคน เดี๋ยวเรามาดูความ สด อ่ะ มา โอ้
เฮ้ย
มันเอ็นนิดหนึ่งจะได้ไม่ลง อย่าไปโดนจานข้าวนะน้อง
เดี๋ยว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแม่
ไม่โดน
ไม่เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้มันลง
อ่ะชิมน้ำจิ้มแม่ชิมน้ำจิ้ม อ่ะ อ้าวน้ำจิ้มอร่อยนะ เฮ้ย มาลองหอยนี่เลย คนละตัวแม่ หอมลองด้วยใช่ไหม
ไม่ลองค่ะ
ฮะ
ลองไหม
ไม่เหรอ
ไม่เอาไม่ชอบ มันใหญ่เกินด้วยกลัว
<laughs> ตัวใหญ่มาก อันนี้ตัวละ 80 บาท
ใช้ธรรมดายังไม่ค่อยจะกินเลย
อันนี้80 บาท
กินได้ทั้งหมดใช่ไหมเนี่ย
ทั้งหมดเลยค่ะแม่
เราก็จำไม่ได้มากินตั้งหลาย ตั้งแต่ยังไม่เกษียณ
นี่แม่
ค่ะ
อ่า
อันนี้รู้อยู่แต่ว่าจำไม่ได้ว่ากินทั้งหมดได้ไหมหรือยังไงโอ้โหกรอบ
อืม ต้องกินทีละครึ่งครึ่งตัว เฮ้ยแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อยนะ ชอบนะ ไม่เผ็ดแต่จัด
แกไม่ออก
เดี๋ยว อืม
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 ได้แหละ
งอม
สุดยอด
อืม
สดจริง
ผลจริงกินแล้วคำมาเลิก
ๆกระดาษ กระดาษวางตรงนี้
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อืมนี่ครึ่งตัว คือมันไม่ น้ำจิ้มเขาไม่ได้เปรี้ยวมากอ่ะไม่ได้เปรี้ยวหรอกน้องว่ากลมกล่อมอร่อยนะ
อร่อยอ่ะ
แล้วก็ไม่ได้หวาน
แม่ต้องกินสามคำ คำไม่ได้เพราะว่าแม่กิน
อืม
คำโตแล้วมันไงไม่ เป็นไงน้องหอม
หอยดีใช่ไหม นี่หอยตัวใหญ่ๆเลยหอยแครง โลละเท่าไหร่
สามยี่
อืม โคตรถูกอ่ะ ถ้ามันดีขนาดเนี้ยถือว่าถูก เอาจริงนะ ไม่ต้องจิ้มจิ้มกันอร่อย อืม หวาน อันนี้ปูดองดูความมันเห็นไหม
อืม
ไม่โอ้ ดูมันมากอ่ะ กินไหมลูก
อืม กิน
เดี๋ยว เอาข้าวไปคลุกก่อนนะ โห ขอโทษค่ะนี่ค่ะมันปู มันมากเดี๋ยวขอชิมก่อน
หอยหอยแมงหอยนางรมตัวหนึ่งกินได้สามคำ
อืม
แต่ยายน้องกินสองคำ
อืมหอม
มันปู
อร่อย
ลอง
อร่อยไหม
เอาน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มใส่
อืม
อุ๊ย
ไม่เคยกิน
ไม่เยอะเยอะไปเยอะไป
First time First time
ไม่แล้วก็เอาข้าวสวยเออธรรมดาไป ครั้งแรกน้องหอม แม่งเหมือนไข่เลยอะ อร่อยไหม
อืม
เหมือนไข่เลยอะใช่ไหม
อืม
กินอีกลูกอ่ะตักไปตรงจานตัวเอง คุณแม่อยากกินปูนะน้องไม่อยากให้คุณแม่กินปู เดี๋ยวมันมี
อืมว่าอยากแบบตักเยอะอะ
อืม
เพราะว่ามันเค็ม เราจะ
ขอตรงนี้นิดนึง นิดเดียว
เอาเลย โหมันปูอร่อยว่ะ
เหมือนไข่เลย
อืมเหมือนไข่อ่ะเหมือนไข่แดงอ่ะลองเอาหอมใส่ดิลูก
เป็นไง
อืม หอมอ่ะ มันก็หอมเพิ่มขึ้นอ่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ น้องหอมมาไหม อืม
ไม่แล้ว
เอาลูกก่อน
ต้มยำครับผม
ค่ะ
ของร้อนนะครับพี่
ค่ะ คุณแม่ต้มยำค่ะเออเอานั่นออกไป
ข้าวผัดรวมจานเล็กครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวน้องเลื่อนเองคุณแม่คุณแม่เลื่อนแรง
ขออนุญาต
ค่ะ
เจียวก่อนนะครับ
ค่ะ อ่ะ นี่ขนาดจานเล็กนะ ข้าวผัดจานเล็กค่ะ เดี๋ยว นี่ข้าวผัดจานเล็ก นี่ก็คือจานเปอะ เดี๋ยวขอชิมต้มยำก่อน
อร่อย
เหรอ
ถึงไหน
อันนี้ต้มยำปลา กระพงขาว อืม ได้ได้ดีดีใช้ได้
อืม
ดีเลยนะ อืม
น้ำข้นเลยนะ
น้ำข้นด้วย อืม
อืมอร่อย
อร่อย เดี๋ยวน้องมีหอยนี่แม่หอยแมงภู่แม่จะได้กินได้
อ่า นึ่งอะเนาะ
ใช่
ลืมเลยว่าคุณยายท้องเสียอยู่
แต่ก็ไม่ถ่ายอยู่แล้วไงแต่ก็อย่าไปประมาท <laughs> เดี๋ยวมันนั่น
เออ อืมอืม
แล้วก็กินข้าวเสร็จเดี๋ยวไปกินยา
น้องผมก็กลัวเหมือนกัน
อืม
กลัวว่าจะเป็นอะไรเพิ่มขึ้น
อืม ความมันปูดูดิ อืมอืม อร่อยมากอ่ะ อือหือ เอาน้ำจิ้มไปนู่น อร่อยใช่ไหมลูก ชอบใช่ไหมแม่
ค่ะ
แม่อยากกินหอยแครงเยอะนะ แล้วมันจะต้องเป็นวันที่เราจะต้องกินอาหารทะเล เพราะวันอื่นที่อื่นมันก็แพงนะ
ไม่แล้วมันไม่สดอย่างนี้
ที่นี่ราคาถือว่าดี
ไม่มันไม่มีหอยไอ้เนี่ย
อืม
หอยไอ้นี้ใหญ่แบบนี้ไงจังหวัดอื่น
อืม อืม
มีไหม
อืม
อ๋อ
หอยแพงมาก
ที่นี่เขามันอย่างว่า
อืมแหล่งอ่ะ
อะไร
มันเป็นแหล่งมันก็เลยถูก
โอ๊ย แกะไม่ได้เลย
อืม อืม เอาเลยลูก
ถูกไหม
อืม
มันหมดยัง
ยัง
อ้าว มันคือเนื้อกับไข่เหรอ
อืม มันลูก ไม่ใช่ไข่มัน
มัน
มันปู
มันปู
แม่เอาอะไรแม่บอกน้อง
ถึง
เออ ไม่เวลาแม่คว้าอะไรนะมันแรงนะกลัวอย่างอื่นหก ถ้าฝรั่งมันรู้นะมันกินอย่างนี้นะมันตาย มันก็ถือถูกกับเขาอีกอะของเรายังถือว่าดีอะ
ไม่ค่อยเห็นฝรั่งนะ
ไม่มีมาหรอกแถวเนี้ย
เออแปลกไหม
ไม่แปลกหรอกแม่เพราะว่ามันไม่ใช่เมืองเที่ยว
เพราะอะไร
มันแค่เป็นเมืองผ่านเมืองรอง
มันไม่มีอ่ะมันไม่มีอะไรนะ
มันเป็นเมืองรองเป็นเมืองผ่านที่จะไปเกาะสมุยแค่นั้นเอง ดีแล้ว
ไม่งั้นของจะแพง
อืม
เขากินไม่ได้ จริงด้วยไม่เห็นฝรั่งสักคนที่นี่
อืม ก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนอกจากปู
หอยฮะ
อืม
แต่หอย
สะดุ้งตลอดเลย กิน นี่ แต่บางทีหูดับเพราะว่ากินอยู่
หอยแมลงภู่โลละ80เอาจริงอยากสั่งให้ครึ่งกิโลแต่เขามันด้วยความมันแค่80นะแม่เขาเลย
แต่เขาคงไม่ไป
เฉพาะอันนี้อันเดียว
เฉพาะ
นอกนั้นน่ะ
ไม่เขาคง
ครึ่งกิโลได้ อ่า มาแล้วปูผัดผงกะหรี่เป็นไงแม่รสชาติ
หวาน
หวานไปเหรอ
หวานไหมจ๊ะ
อืม
หวานไหม
ทำไมหวานเงี้ยล่ะ
หวานเจ้ยเลย
เหรอวะ
ติดใจนะ ก็เป็นใหญ่
นี่ปูม้าหรือว่าปู อันนี้มันปู อันนี้อะเนี่ย
ดูนิ่ม
นิ่ม
ปูนิ่ม เออ ก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดละกัน โอเค ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ ปูผัดผงกะหรี่ออกหวานมากเลย นอกนั้นก็น้องก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวเรามาต้องมาดูราคากันอีกที อันนี้เป็น ช่วงเช้า อันนี้คือที่โรงแรมที่สุราษฎร์ นี่ เดินออกจากหลังห้อง ก็ โคตรร่มรื่นเลย ต้นไม้ใหญ่มากอะ ตอนจองก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ ก็อลังนะ แต่เพียงไม่ได้รีวิวห้องให้ดูเดี๋ยว อันนี้คือละ 1,350 พร้อมอาหารเช้า 3 คนเลย ก็ถือว่าถูกอะ ตรงนั้นเป็นสระน้ำ ที่นี่มีสปาด้วย ไม่แพง นวดน้ำมัน อโรมา ชั่วโมงละ 500 บาทเอง อาจารย์ฉันไปนู่นนะ เดินไปเรื่อยนะ เราไม่มีรองเท้า เราบอกอย่าให้เดินไกล แต่เขาก็ระวังอ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็น ประตูที่ออกมาจากในห้อง เดี๋ยวว่าจะได้อาบน้ำแต่งตัวแล้วแหละ กินอาหารเช้ากะเข้ามานอนสักแป๊บ แล้วก็ขับรถไป ประจวบจ้า ตอนนี้ช่วงกำลังจะกลับละ เอาจริงที่แรกน้องจะมาพักที่ สุราษฎร์2 คืน แต่มีทริปพิเศษเพิ่มเติม มาแล้ว อาซิมอาซิมมาแล้วอาซิม ชอบต้นไม้ใหญ่มากเลยอะ ร่มรื่น เออ ไปกะยืดตัว เออ ดีมากดีมาก โอเค ร่มรื่นดีเป็นไง เมื่อคืนนอนสบายไหม โคตรหนาวเลย
นี่แม่
น้อง
แม่เพิ่งมาเพิ่มอุณหภูมิ เมื่อคืนเย็นเย็น
เออ
เมื่อคืน
น้องต้องเอาหมอนกั้นน่ะพี่เหยียดลุกปรับ อืม
ที่มีสระว่ายน้ำเนี่ย
ก็ใช่สระว่ายน้ำ
ให้ ให้ น้องหอมมาใส่ชุดว่ายน้ำนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวขอจับ โอเคแค่นี้ค่ะ
ดูได้เลยมันสดชื่นโชค
มาถึงประจวบ อันนี้คือห้อง อันนี้ตั้งแต่ตรงนี้นะ กระจกนี่ อันนี้คือเปิดประตู ประตูกระจก เดินเข้าไป ก็จะเป็นเตียง queen size นะ queen size หนึ่งเตียง
สองเตียง
สองเตียง สามเตียง แล้วก็ทีวี แล้วก็ตู้เย็น แล้วก็
เย็นโคตรใหญ่
กระจก โคตรใหญ่ น้องหอม เออ จะได้รู้ว่ามันใหญ่ โอเค เปิดแอร์หน่อยลูก
เอา
แล้วอันนี้ก็เดินมาห้องน้ำ
หาก่อน where remote
ปิดประตูลูก นี่ก็คือห้องน้ำ อ่าง
อย่างนี้ต้องอธิษฐานคือ
อ่างล้างมือ
จะ
อันนี้ห้องส้วม
ห้องอ๋อห้องผ้า
ตรงนี้ห้องอาบน้ำ
ตกใจ ไม่มองเห็น
ก็อย่างกว้าง
นี่อะไร เอาไว้ นี่เอาไว้ทำอะไร
ปล่อยมัน ไม่รู้ โอเคที่นี่คือ
ฟ้าทลายโจร
ฟ้าทลายโจรรีสอร์ท
รีสอร์ท
ค่าที่พักของคืนนี้
1,000
1,100
1,100 นิดๆ
สามเตียงใหญ่
แล้วก็มีอาหารเช้า
สามเตียง
1,104 บาท
มีอาหารเช้าด้วย
1,104 บาท แล้วก็มีอาหารเช้าก็ไม่ต้องคาดหวังกับอาหาร ถือว่าถูก โคตรถูก แล้วข้างนอกอ่ะเดี๋ยวจะ ให้ดูว่ามัน
นี่เอาอันนี้
ติด
มานี่หมายความว่า ผ้าซักเนี่ยยังอุตส่าห์ถือมาด้วยเนี่ยนะ
อะไร
เนี่ยผ้าซักแล้วอ่ะ
คุณแม่ดูก่อน นี่คือโปรแกรมพิเศษของเรามาบ้านพี่เตี้ยพี่เต้ไฮ พี่เตี้ยคือเพื่อนตาเล็กค่ะ วันนี้พี่เตี้ยทำ กุ้งแช่น้ำปลา
อาหาร
เอ๊ะใช่ไหม
ใช่กุ้งแช่หมึก
หมึก ผัด ไข่เค็มมีปลาดุกย่างมีไก่ย่าง
ไข่เค็ม
มีผักเสียน
ชื่อดัง
ผัดผัก
แล้วก็
ผัก คะน้าเอ้ยอะไรห้องอบฮ่องเต้
น้องเรียกผักโสพลนะพี่ แล้วก็มีกากหมู กระเทียมนี่ต้องอย่างนั้น
โรย
อืม
นี่ เราขอกินผัก
กินผักหรือ
ถึงไหมลูกเถิบมาเถิบมา
กินผักหรือกินกากหมู
สั่งอร่อย
กินผักแต่ตักกากหมู <laughs> ใช่ ไก่อะถึงไหมลูก
ผัดที่นี่อร่อย
ปล่อยเขาถึงคนนั้นน่ะ
ถึงนะ ยื้อเอาเลยนะต้องยื้อเลยนะครับ ไม่ ถ้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้มากินหลายหนแล้วนะ เราก็ชอบมาก
รีวิวปรากฏว่ามาถึ
รีวิว
งก็ปิดเขาจะเก็บแล้วอ่ะ
วันนี้เขาปิด ดูความ
เขาเปิดตั้งแต่ตี 5:30
สด ความสวย
เขาคงปิดประมาณ
ดูความขิง
อืม
ขิง ขิงก็สดสด
สวัสดี
ใช่ไหม เดี๋ยวนะคุณแม่น้องเอาช้อนให้
ขอช้อนใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่
โอ้มี
นี่ อ่ะ
โอเคจ้า
น่ะกินกับน้องได้เลยมันกินกันได้หมดเลยทุกจาน
ค่ะ
เพราะไม่มีใครกินหมดหรอก
ใช่
เอาไปใกล้ๆมา
อืม
อืม อร่อย
อร่อยไหมล่ะ
ใช่ไหม น้ำกำลังดี กุ้ง แล้วอย่างสดนะของทะเลอ่ะ ทีหลังก็ตักใส่ช้อนแล้วใส่ปาก
อืม
จะได้ไม่ต้องเลอะมือเอาวาง ไว้ตรงนี้ได้แม่
จะหากระดาษเองเนาะ
อืม